ขึ้นค่ะ เราจะไปติดตามการวิเคราะห์จากรองศาสตราจารย์เสรี ศุภราทิต ผู้อำนวยการอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรและคุณดารินคล่องอักขระค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ดูเหมือนว่าน้ำท่วมนี่จะขยายวงกว้างทั้งทางเหนือทางตะวันตก แล้วก็ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีหลายปัจจัยนะคะ อย่างที่คุณประมินทร์มัยบอกแล้วว่า มีทั้งน้ำทะเลหนุนสูง แล้วก็น้ำเหนือก็ไหลลงมาเพิ่มขึ้น ดังนั้น
ค่ะ
สถานการณ์ก็อาจจะหนักหน่วงยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะอาจารย์เสรีคะเราก็ได้เดินทางไปดูสถานการณ์ในบริเวณของรังสิตโดยเฉพาะที่หมู่บ้านเมืองเอกด้วยวันนี้ดูเหมือนว่าจะโกลาหลมากทีเดียวนะคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าบ้านเมืองเอกเนี่ยมีตั้ง 4,000 หลังนะฮะ
ค่ะ
ก็ 8,000 คนได้นะฮะเพราะฉะนั้นความช่วยเหลือหรือการจะอพยพเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยน้ำท่วม3
อืม
เมตรจะอพยพคนยังไงนะลำบากมากนะครับครับผม
ค่ะ นอกจากนั้นวันนี้ก็มีการตัดไฟด้วยก็เลยมีความโกลาหลนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะอาจารย์คะ
ตัดไฟด้วย ครับ ครับ
ทางด้านฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครนั่นคือฝั่งธนบุรีวันนี้สถานการณ์ก็เหมือนว่าจะหนักยิ่งขึ้นเหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่ผมเคยเรียนคือตะวันตกหนักกว่าตะวันออกเนื่องจากว่าน้ำเหนือที่มาเนี่ยเบนมาตะวันตกหนักกว่ามากกว่านะครับก็อย่างที่เรียนนะฮะน้ำเหนือเข้ามานะจากเบงเลนเนี่ย30
ค่ะ อืม ค่ะ
ล้านลูกเมตรต่อวันเนี่ย ลงแม่น้ำท่าจีนสัก15เหลือนี่15แล้วเข้ามาจากบางบัวทองบางใหญ่อีก13รวมกัน20กว่านะเกือบ 30ในขณะที่ลงมาทางฝั่งตะวันออกลงมาแค่ประมาณ14-15นะครับเพราะฉะนั้นปัญหา
ค่ะ ค่ะแต่เราก็ได้รับผลกระทบเยอะทีเดียว
ครับแล้วผมครับเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยทำอย่างไรจะลดผลกระทบเนี่ยทางบางทนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะสำหรับรัฐบาลเองนะฮะแล้วก็พวกเราทั้งหลายนะฮะที่เราก็ดูอยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งขณะนี้เองเนี่ยถ้าเราดูปริมาณน้ำที่เข้ามาตามนี้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ศักยภาพเครื่องสูบน้ำจริงๆนะฮะ ลงมาแม่น้ำท่าจีนตามศักยภาพของเขาเนี่ยมี10 ล้านลูกเมตรต่อวันนะฮะ
อืม
แล้วศักยภาพของการสูบน้ำในลงเจ้าพระยาเนี่ยมีอีก20 ล้านรวมเป็น30 ล้านนะพูดถึงศักยภาพหมายว่าอะไรหมายว่ารับได้กับน้ำนิ่ง
อืม
เห็นไหมน้ำก็มา
แต่ตอนนี้ก็มีน้ำลดแล้ว
แต่ตอนนี้ น้ำท่วมเยอะมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ
เครื่องสูบน้ำต่างๆเหล่านี้นะฮะไม่ใช่เป็นของหน่วยงานเดียวนะหลายหน่วยงานของท้องถิ่นเองของกรมชลประทานเองของกรุงเทพมหานครเองนะต้องไปดูว่าทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่านะประเด็นแรกประเด็นสองคือว่า
อืม ค่ะ
น้ำเหนือหลากมาใช่ไหมหมายความว่าอะไรหมายว่าก็จะผ่านมาทีละคลองทีละคลองเนี่ยถ้าด้วยน้ำปริมาณน้ำอย่างนี้เนี่ย เครื่องสูบน้ำเนี่ยบางตัวมีศักยภาพด้านล่างมากกว่าด้านบนก็เกิดปัญหาน้ำล้นทุกคลองมาตลอด
อืม
นะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็เคยจึงคิดว่าทำอย่างไรก็ตามเนี่ยเครื่องสูบน้ำทุกตัวเนี่ยควรจะต้องเร่งนะเร่งสูบเพื่อลดปริมาณน้ำที่จะลงมานะเพราะนอกจากเหนือแล้วเนี่ยไม่มีทางที่จะช่วยแล้วนะนอกจากเครื่องสูบน้ำนะขณะนี้ที่ต้องใช้นะครับทีนี้ประเด็นคือว่าขณะนี้เองเนี่ยคลองโยงนะแถวคลองโยงคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยเต็มหมดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
จากมหาสวัสดิ์เนี่ยต้องคิดล่วงหน้าแล้วจะไปภาษีเจริญนะเพราะฉะนั้นเขตภาษีเจริญเนี่ยมีความสำคัญสำหรับสมุทรสาครมากซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันว่าสมุทรสาครเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนที่สุด ภาษีเจริญต้องล้นนะฮะตราการอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลดน้ำเหนือที่จะลงมหาสวัสดิ์ได้เท่าไหร่ก็เป็นผลดีกับภาษีเจริญนะครับครับผม
อืม ค่ะ ค่ะแต่ทางด้านของแม่น้ำเจ้าพระยาเองก็ล้นออกมาจากเรื่องที่ผนังแตก
ใช่ครับเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดล่วงหน้าไม่ได้เลยนะฮะว่าจะแตกจุดไหนนะฮะเพราะว่าเป็นสิ่งที่นอกส่วนใหญ่เป็นผนังของผนังรั้วใช่ไหมของชาวบ้านอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะมันมีความเรียกว่าความอ่อนแออยู่ในตัวอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็
อยู่นะคะอาจารย์ อืม อืม ค่ะ อืม
จุดที่เป็นอย่างนั้นนะก็คงต้องเฝ้าระวังต่อไปนะเพราะว่าน้ำจากนั้นเนี่ยมาเร็วมากนะฮะเวลาผนังแตกเนี่ยมาเร็วแป๊บเดียวเองนะครับครับผมครับ
ค่ะ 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 ค่ะคราวนี้นะคะไปดูภาพกันบ้างค่ะอาจารย์คะวันนี้ที่
ครับลองดูต่อไป ที่
เราได้ลงพื้นที่นะคะไปที่หมู่บ้านเมืองเอกซึ่งบ้านอาจารย์ก็ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเมืองเอกเหมือนกันนะคะ
ครับครับ ครับลองดู ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะจากสภาพที่เราเข้าไปค่อนข้างยากลำบากทีเดียว
ยากมากเลยฮะเข้าไปแล้ว เหมือนกับว่า ไม่นึกว่าเมืองเอกที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำท่วม ในถนนเมนเนี่ยน้ำท่วม 2-3 เมตรนะอันนี้ถนนซอยนะนี่ก็ถนนซอยนะฮะเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
คือตัวเองก็ไม่เชื่อสายตานะฮะคือเราคาดการณ์ว่าน้ำจะท่วมประมาณ2
อืม
เมตรนะฮะที่บริเวณเมืองเอกเหล่านี้นะฮะยกเว้นที่ต่ำก็3
ค่ะ ค่ะ
เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นสีน้ำเนี่ยฮะ
ค่ะ
ค้ำมาก
ค่ะ
นั่นคือน้ำจากคลองเปรมนั่นเอง
อืม
นะฮะน้ำจากคลองเปรมที่ไหลลงมานะครับเพราะฉะนั้นอย่างผมเคยเรียนว่าประมาณใช้เวลา
ค่ะ
2-3 วันจะเต็มนะวันนี้แหละเป็นวันที่จะเต็มนะคืนนี้นะระดับน้ำอาจจะขึ้นสูงสุดนะฮะวันนี้นะที่เมืองเอกนะครับ
อืม ค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะนี่คือสภาพที่บ้านอาจารย์เองนะคะก็
ครับครับ
ต้องอพยพออกมาเช่นเดียวกัน
ใช่ครับบ้านผมก็ดูเนี่ยขณะบ้านผมนะฮะ
ค่ะ หน้าบ้านอาจารย์นะคะ
หน้าบ้านก็หมดแล้วนะฮะ
ค่ะ
น้ำก็เข้าไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ น้ำตรงนี้มิดหัวเลยนะคะ
ครับแต่ผมก็ยังใจสู้เพราะว่าผมก็นึกถึงคนบางบัวทองตลอดผมเท่านี้บางบัวทองก็หนักกว่าผมนะฮะยังไงเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือทั้งหมู่บ้านนั้นตัดน้ำ
ตัดน้ำตัดไฟหมดแล้วนะครับนะครับ
ตัดไฟ แล้วนะคะ ค่ะ
นะครับผม
การอพยพก็ค่อนข้างยากลำบากยังมีประชาชนแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงติดอยู่ในบ้านอยู่
ยากมากเลย โอ้ร้องขอฮะ ร้องขอตลอดเวลาฮะที่ทางไปทางเรือฮะเราเห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นแล้วหลังจากนี้สถานการณ์
ไปต่อไหนนะครับ
ที่เมืองเอกจะเป็นอย่างไรต่อไปคะอาจารย์คะ
ครับ อย่างที่ผมเคยเรียนคือน้ำจากคลองเปรมเนี่ยมาจากทางน้ำเหนือเนี่ยลงมาเรื่อยๆนะฮะก็ล้นคลองเปรมแล้วก็มาลงเอาเมืองเอกนะฮะเพราะฉะนั้นลงเมืองเอกเนี่ยน้ำที่ล้นมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เมืองเอกเนี่ยต่ำกว่าบริเวณด้านใต้นะฮะ
อืม
ก็คือทุ่งแถวนี้เพราะฉะนั้นน้ำจากทุ่งก็เข้าเมืองเอกอีกนะเมืองเอกก็เจอ2ด้านเลยนะปัจจุบันนี้เจอจากคลองรังสิตด้วยอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเมืองเอกวันนี้ก็คือจมแล้วนะฮะจมเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้จมแล้วตรงนี้ระดับน้ำเท่ากันนะฮะซึ่งคาดว่าวันสองวันนี้แหละนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเริ่มล้นถนนทรงประภานะทรงประภาไปอยู่ในช่วงระหว่างทรงประภากับแจ้งวัฒนะนะเพราะว่ามันต้องไปแล้วพอมันล้นเต็มแล้วนะฮะมันต้องไปเพราะน้ำเหนือยังมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจากช่วงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
4-5 วันเท่านั้นเองนะจะไปแจ้งวัฒนะนั้นแถวนี้ก็ต้องระวังแล้วฮะระมัดระวังนะฮะ4-5
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับ
คลองประปาจะได้รับผลกระทบด้วยไหมคะอาจารย์
ขึ้นอยู่กับคันว่าเขาจะรักษาได้ขนาดไหนนะซึ่งวันนี้เราผ่านไปเราเห็นว่าหน้า
อืม
หน้าเขตหลักสี่นะฮะมีน้ำผุดจากท่อระบายน้ำแล้วนะนั่นคือสัญญาณแล้วว่าฉันจะมาแล้วนะฮะนั่นคืออย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง
ค่ะ อืม อืม ก็ดูเหมือนว่าคันก็ห่างไม่มากนักแล้วนะคะณขณะนี้ในคลองประปาเอง
ครับครับก็คงต้อง
คงต้องเฝ้าระวังมากขึ้น
ครับครับผมครับ
ค่ะคราวนี้ไปดูทางด้านของถนนวิภาวดีรังสิตบ้างนะคะอาจารย์วันนี้เราก็ได้ไปสำรวจด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ เราก็ผ่านไป นะครับครับครับ
ตกลงทำไมน้ำถึงยังไม่เดินทางมาอย่างที่อาจารย์เคยบอกมาก่อนว่า จะเคลื่อนตัวไปภายในเวลาประมาณ1วันก็จะเคลื่อนตัวไปแต่ละช่วงคะอาจารย์
ครับถูกต้องครับเพราะว่าเราวัดปริมาณน้ำเนี่ย15ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมาตามวิภาวดีนะฮะทีนี้ ระหว่างมาเนี่ยนะฮะเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าเขาจะมาสกัดเมื่อไหร่นะเพราะฉะนั้นก็มีการสกัดที่ยูเทิร์น
ค่ะ
ดอนเมืองแล้วมาหน้าครัวการบินไทยนะสุดท้ายก็มาอยู่ที่วัดหลักสี่ทีนี้วัดหลักสี่เนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งมีคลองหลักสี่คลองวัดหลักสี่อยู่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นน้ำทุกส่วนเนี่ยจะมีสะพานสูงอยู่นี่สูงกว่าถนนเดิมในประมาณเมตร
ค่ะ
20ได้นะเพราะฉะนั้นมาถึงปั๊บเจอถนนสูงเหมือนกับคันตัวหนึ่งใช่ไหมน้ำก็เลยแผ่ออกซ้ายขวาใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้ำก็ลงคลองวัดหลักสี่เนี่ยลงไปสมทบกับคลองสองนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไปบางบัวเพราะฉะนั้นบางบัวไปเสริมบางบัวอีกให้มีปัญหาชุมชนบางบัวท่วมแล้วนะครับก็ตัวนี้เองเป็นจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวนี้ก็มาลงคลองเปรมนะเพราะฉะนั้นคลองเปรมก็แถวๆไอทีสแควร์เนี่ยก็เริ่มมีน้ำนะ
ค่ะ อืม
ทำนองเดียวกันก็มีเครื่องสูบน้ำที่สูบจากวิภาวดีไปลงคลองเปรมอีก 2-3 ตัวนะฮะก็ลงเพราะฉะนั้นจึงทำให้น้ำในวิภาวดีเนี่ยก็รักษาสถานะได้ในระดับนะแต่ถ้าจากนี้ต่อไปน้ำยังมามากขึ้นนะ
ค่ะ
อาจจะล้นคันได้นะหรืออาจจะแผ่ไปนี่มากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะถ้าอย่างนั้นหมายความว่าทางตอนล่างของถนนวิภาวดีรังสิตก็ยังมีความเสี่ยง
ยัง safe อยู่มีความเสี่ยงน้อยนะน้อยกว่าเพราะว่าตอนนี้1เมตร 20เนี่ยมันล้นได้ยากมากแต่ว่า จะมาทางขวานะฮะจะมาแบบนี้แล้วก็ตีโอบจะมาแบบนี้แล้วก็ตีโอบนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อพ้นสะพานนี้ไปสักพักหนึ่งก็ตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นนะการ
อืม ค่ะ อาจจะใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่ถ้าไม่มีการกั้น
ใช้เวลาใช้ แน่นอนที่สุดฮะตัวนี้ใช้เวลานานฮะเพราะว่าเขาจะต้องไปอยู่ในนี้นานๆก่อนนะฮะช่วงนี้นะครับ
อืม อืมให้เต็มก่อนนะคะ
ครับครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็มีเรื่องที่รัฐบาลได้ตัดสินใจใหม่นะคะในเรื่องของการระเบิดถนนที่จะป้องกันไม่ให้น้ำเข้ามาสู่กรุงเทพมหานครมากขึ้นวันนี้เกิดเปลี่ยนใจแล้วหลังจากที่ได้ไปสำรวจอาจารย์มีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ ครับก็อย่างที่ผมเคยเรียนนะฮะว่าก็เราต้องดูข้อเท็จจริงเป็นหลักเลยนะว่า ขณะนี้เองระดับน้ำเป็นยังไงปริมาณน้ำเป็นยังไงนะนี่เป็นเรื่องสำคัญนะ
ค่ะ
เราจะประมาณดูแผนที่แล้วก็เขียนอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นที่ผมเรียนแล้วว่าระบบเนี่ยเดินลงมาทางตะวันออกเนี่ย70 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยก็คือ70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วน้ำเอามาลงแล้วนะก็เหลืออีกเพียง30
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น
อืม
30% คือน้ำไปที่ไหนน้ำก็มาตรงอยู่ตรงแถวแถว ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะน้ำก็คือตรงนั้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
บริการบริหารจัดการคือต้องเอาตัวเนี้ยไปยังไงแค่นี้เองที่น้ำตัวนี้คือเข้ากรุงเทพใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลได้ตัดสินใจแล้วผมสนับสนุนมากนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
ท่านไปทำเปิดคลอง8คลอง9นะฮะเพราะว่าที่คลอง8คลอง9จะมี check valve ตัวหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าน้ำมาแล้วน้ำจะเข้าไปในคลอง8คลอง9ทันทีนะก็คือไปเปิดให้มันมากยิ่งขึ้นมันก็ได้ลงไปยิ่งขึ้นแต่ผมก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งว่า6
อืม ค่ะ อืม
วาสายล่างเนี่ยจำเป็นจะต้องเพิ่มเครื่องสูบน้ำให้ไปลงคลอง13นะเพราะคลอง13ขณะนี้ไม่ค่อยมีน้ำนะถ้าทำอย่างนี้แล้วผมว่าก็ลดระดับน้ำในคลอง6วาสายล่างที่กรุงเทพมหานครเป็นห่วงเรื่องสายไหมนะครับครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้จังหวัดอื่นๆในปริมณฑลล่ะคะอาจารย์อย่างเช่นสมุทรสาครเองตอนนี้ก็เริ่มได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมเช่นกัน
ครับ ครับ ผมได้รับโทรศัพท์จากชาวสมุทรสาครหลายคนนะฮะ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างผมก็กังวลนะฮะว่าถ้าท่านดูภาพนี้แล้วสมุทรสาครก็หนีไม่พ้นนะฮะ
ค่ะ
เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าน้ำจากมหาสวัสดิ์เนี่ย นะฮะ มาแน่ๆนะมหาสวัสดิ์ล้นคันล้นคันก็ต้องเข้าภาษีเจริญ
อืม
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นภาษีเจริญเนี่ย
ค่ะ
มีโอกาสล้นคันได้สูงกว่ามหาสวัสดิ์ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าภาษีเจริญล้นมีปัญหาแน่ๆนะฮะแถวนี้นั่นคือท่านต้องรับมือละเตรียมรับมือได้แล้วนะสมุทรสาครนะฮะน้ำบริเวณนี้มาแน่ๆนะครับเพราะว่าความสามารถของเครื่องสูบน้ำเนี่ยมันไม่พอหรอกครับที่จะรับนะครับเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ปกป้องโรงงานของท่านนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับครับผม
ค่ะน้ำจะท่วมสูงสักแค่ไหนคะสำหรับจังหวัดสมุทรสาครคะ
แถวนี้นี่เนื่องจากเป็นที่ต่ำนะ มองจุดไหนที่ต่ำก็น้ำอาจจะถึง1 ถึง 1.5 เมตรนะครับครับผม
อืมค่ะอย่างนั้นจะต้องเตรียมการเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ณขณะนี้แล้ว
ครับครับถูกต้องครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะณขณะนี้ไม่ใช่แค่กรุงเทพนะคะแต่จังหวัดทางตอนล่างลงไปก็คงต้องเฝ้าระวังด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นไปตามที่ทางกรุงเทพมหานครเตือนไว้ด้วยนะคะล่าสุดวันนี้ก็มีคำเตือนจากทางสำนักระบายน้ำของกทมด้วยนะคะที่คาดการณ์ว่าในช่วง 2-3 วันนี้มีโอกาสที่น้ำนั้นจะเต็มพื้นที่ในด้านฝั่งธนบุรีของกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งระดับน้ำ